ดอกจันกระพ้อร่วงโพร เจ้ามิใช่ร่วงสู่ แผ่นดินแห่งไหนโดยง่าย ลมพา เอากลีบ กระจายร่วงปลิวพร่างพริ้วพราย ไม่มีที่หมายใด ดูดังเหมือนผึ้งแตกรัง เมื่อไร กำลัง หล่นก็ลงฝังทั่วไป ไรผู้ จะเลี้ยวใส่ใจ ไม่มีใครที่ไหน เก็บเจ้าไปเอาไว้บูชา บางกลีบเขาเหยียบลง แหลกเป็นผง อย่างไรเมตตา กลีบจม แผ่นดินสิ้นสูญราคา กลิ่นนั้นนายังหอมควรค่าผูกพัน จันกระพ้อคือเหล่าสตรี มีราคีเพราะชายขยี้พรหมจรรย์ ความสาวแหลกแล้วสิ้นพลัน ไรค่าผูกพัน เหมือนจันกระพ้อร่วงพลู อืม อืม อืม